เออเอามาให้เดี๋ยว
ให้ไอ้เนี่ยให้เนี่ยอันนี้เอาลงบ่
อันนั้นเอามาไปไกลๆกันมัน
นี่บ่ถือเอาบ่นี่ สวัสดีค่ะ มาพอกันคือเก่านะคะที่ทางเพจโลตัสสาขาสุวรรณภูมินะคะมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้อง อะไรคะ มื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องเอ่อมาเอ่อเอ่อ กูก็ทำทาไม่ใช่เหรอเบียร์
หน้านี้นะคะ นิสซินค่ะปกติ
มิกซิน
<laughs> ปกติชิ้นละห้าสิบค่ะปกติเหลือพิเศษวันนี้เหลือเพียงแค่สี่สิบห้าบาทค่ะ
มีรสอะไรบ้างคะ
มี รสต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะมี รสปูผัดผงกะหรี่นะคะแล้วก็จะมี ต้มยำมันกุ้งค่ะมีเอ็กซ์ตีนไก่ด้วยค่ะ พิเศษนะคะซื้อสินค้านิสซินที่ร่วมรายการครบเก้าสิบเก้าบาทนะคะจะได้ส่วนลดทันทีสิบบาทค่ะ ลูกค้าสัมผัสได้นะคะ
อันนี้เรื่องถึงพ่อแม่พี่น้องนุ่มอีหลีเพราะว่าเคยซื้อไปแล้วสองอันใส่บางอย่างดีเลย เอาไปนี่
เอาไปเสียเท่าก็ได้เสียหนาก็ดี
เอา
หรือว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อนะคะลูกค้า เพียงแค่แพ็คละยี่สิบบาทนะคะราคาเดียวค่ะ บูธของเรานะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
อะไรนะคะ
วันนี้ แผนกเฟซบุ๊กของเรามีโปรโมชั่นอะไรมาเสนอบ้างคะ
อ่าก็จะมี เป็น หมูค่ะหมูสะโพกหมูนะคะ ของเราวันนี้โลเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ
พี่หยงคะวันนี้ ผักเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
มันหวานนะคะจากปกติกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะวันนี้ลดเหลือกิโลกรัมละห้าสิบหกบาทนะคะแล้วก็ยังมีมะระนะคะมะระ อันนี้มะระ
ใช่ใช่
พี่ยงไม่รู้ว่าเขาเรียก
มะระค่ะ เป็นมะระขี้นกนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะจากปกติกิโลกรัมละแปดสิบเก้าบาทนะคะวันนี้ลดราคาเหลือกิโลกรัมละแปดสิบห้าบาทค่ะ
เมื่อกี้ก็มีอย่างอีกบอกมาละ
เลมอนของเราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าปกติ ยี่สิบ บาทค่ะ พิเศษวันนี้เหลือเพียงแค่ชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหาน้ำมันพืชนะคะ ของเราจะมีสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเพจโลตัสสาขาสุวรรณภูมิของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โลตัสขอบคุณค่ะ